สวัสดีจ้า วันนี้ทางอู่ปรรณพัชร์จะนำเสนอ รถกระบะดั้มอลูมิเนียมคอกเกษตร รถคันนี้ลูกค้าสั่งต่อตัวถังเป็นกระบะดั้มอลูมิเนียม แผงข้างอลูมิเนียม ฝาข้างก็เป็นอลูมิเนียมเช่นกันค่ะ ทางอู่ปรรณพัชร์ก็ใช้สีแดง 2K เฉดสีแดงมุกแดงพ่นรอบคันค่ะ รถคันนี้มีความกว้างอยู่ที่2เมตร30 ความยาว5เมตร40 ความสูงเมตร95 ติดตั้งกระบอกดั้ม8ตันค่ะ และลูกค้าก็สั่งเพิ่มคานหน้าจากรถ6ล้อเป็นรถ8ล้อค่ะ เป็นระบบถุงลมแบบยกเพลาได้ รถคันนี้รวมน้ำหนักบรรทุกได้ 20 ตัน และบรรทุกเฉพาะเนื้อสินค้าได้ 13 ตัน ลูกค้าคนไหนสนใจกระบะบรรทุกสินค้า ก็โทรสอบถามราคาได้เลยเด้อค่ะ หรือจะมาหลอกถามราคาก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากันค่ะ